นั่งพับเพียบมารถถังมาแล้ว ครบใช่ไหม ครบครับพอเดียวคิว น้องไบรท์น้องไบรท์ น้องไบรท์ ลงแล้วก็นั่งพับเพียบเหมือนกันนะครับน้องพับเพียบและตัวตรงรถถัง พับเพียบตัวตรง ระวังเห็ดออกด้วยนะลูก นิมนต์ลูกเณรประนมมือ ยืดกายตรง น้องชานนท์ใช่ไหมครับ ชานนท์ประนมมือยังลูก น้องไบรท์ประนมมือก่อนครับยังไม่ตกบาตร ประนมมือดูเพื่อนด้วยนะลูกเราจะทำให้เพื่อน ทำให้สังคมเขาพัฒนาได้ช้า ครับเหมือนที่อาจารย์บอกตอนเช้าถ้าเราอยู่ในกฎเดียวกันกติกาเดียวกัน สังคมเราก็จะได้พัฒนาได้เร็ว นะครับจะพัฒนาอะไรก็เร็วก็ดี ถ้าเราไม่ทำตามกฎกติกาของสังคม เราก็จะเป็น จุดด้อย เราก็จะทำให้สังคมแตกแยกได้เพราะฉะนั้น อันนี้คือความงดงาม ความสง่างาม เราพร้อมเพรียงกันด้วยศีล นิมนต์ลูกเณร ให้พรคุณโยมพร้อมกันครับ ยะถา เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถา มณิโชติรโสยถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะภิวาทนาสิลิสนิตังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวัน โนสุขัง พลัง วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายมื้อสุดท้ายของเราแล้ว ดังนั้นจะขอนิมนต์สามเณรเก่า ท่องรากแก้วศาสนาทายาทให้พวกเราทั้งหลายได้ฟังพร้อมกัน 1 2 3
พวกเราคือรากแก้วพุทธศาสตร์คือศาสนาทายาทฉลาดเฉลียวควรสร้างรวมกันเป็นหนึ่งเดียวคือเชี่ยวชาญในหลักพุทธธรรมอันช้างเผือกเชือกงามนั้นต้องมุ่งมั่นแสวงหาจากป่าดงดงพนามากับเขี้ยวฝึกฝนงานเป็นช้างเผือกเชือกงามของมันสมองของไพศาลเป็นช้างเผือกเอาการงานใจเบิกบานร่าเริงดีขยันหมั่นฝึกหัดไม่บอกปัดหลบหลีกหนีเป็นช้างเผือกเชือกงามที่พุทธศาสตร์ได้ร่วมบุญเลี้ยงลูกหนึ่งคนมันปลูกไม้ยืนต้น50 ปีเพียงหนึ่งศาสนาทายาทดีสืบสาน100 ปีพุทธศาสตร์ไม่ดิ่งจะไม่กลับจะไม่นับถอยหลังจะแข็งกล้าทรงพลังสร้างความหวังให้ชีวิตประโยคเก้าคือหลักใจก้าวให้ไกลไปพิชิตเพื่อพ่อแม่และมวลมิตรได้ชื่นจิตชมชื่นใจชีวิตต้องก้าวหน้าขอบูชาหลวงพ่อใหญ่พ่อแม่คือแรงใจลูกมอบให้ด้วยชีวิตจะไม่ถอยจะไม่ท้อจะไม่รอใครลิขิตจะเร่งสร้างทำชีวิตก้าวพิชิตความภูมิใจ
นิมนต์ลูกเณร นิมนต์ลูกเณรประนมมือขอบคุณพร้อมกันครับ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณที่กรุณาเมตตานำภัตตาหารมาถวายสามเณรซาบซึ้งน้ำใจตั้งแต่นี้ไปจะตั้งใจทำความดีตอบแทนขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นิมนต์ลูกเณรฉันข้าวครับ
ขอบคุณครับพระอาจารย์ขอเชิญคุณโยมรับประทานอาหารให้อร่อยครับ